สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์แว่นตาไอซอพติกนะคะ คลิปวันนี้จะมาแนะนำกรอบแว่นยี่ห้อ Lindberg ค่ะ จากประเทศเดนมาร์กเป็นรุ่น Rim นะคะ RIM Rim รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่นิยมในประเทศเกาหลีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างวัยรุ่นจะชอบ ลักษณะกรอบของเขาจะเป็นเส้นลวดค่ะทำจากไทเทเนียมนะคะ จะมีหลายทรงด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทรงเหลี่ยม ทรงกลมนะคะ ทรงเรแบนค่ะหรือว่าแม้แต่ว่าจะเป็นทรงเหลี่ยมที่มีรูปร่างลักษณะแปลกใหม่ขึ้นมาเนาะ ลักษณะของเขาค่ะ ก็จะเป็นเส้นลวดอย่างที่แจ้งเอาไว้ จุดเด่นคือมีน้ำหนักที่เบา แล้วก็มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง จะเป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นผู้ปกครองที่ยังมีบุตรหลานเล็กๆ ที่เวลาจับน้องเขาอุ้มเขาจะมีแรงที่จะดึงแว่นออกจากหน้า รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เหมาะสมมากสำหรับผู้ปกครองที่ยังมีลูกเล็กนะคะ หรือถ้าน้องๆค่ะที่มีค่าสายตาก็แนะนำให้ใช้เป็นรุ่นนี้ได้เลย นะคะ การแตกหักของตัวกรอบแว่นค่อนข้างน้อยมากๆ เนื่องจากมีความยืดหยุ่นได้ดีกว่าทุกๆรุ่น โอเค กล่าวถึงในเรื่องของตัวขาแว่นค่ะ ขาแว่นจะมีลักษณะแบบเดียวนะคะ นั่นก็คือขาแว่นที่เรียกว่าขาเบสิก ก็คือจะเป็นเส้นลวดแบบนี้เลย นะคะ ข้อดีก็คือแรงกดหลังหูจะค่อนข้างน้อย ขาแว่นค่ะ เราสามารถสั่งที่มี cover ได้นะคะ หรือที่เรียกว่าใยฝ้ายค่ะ เอามา cover ขาแว่นได้ในกรณีที่ลูกค้าอยากให้มีลูกเล่นเพิ่มเติม แต่ว่าการที่จะ cover แต่ละรุ่นเขาจะมีลายนะคะ อยู่ในแคตตาล็อกอีกทีหนึ่ง ลูกค้าสามารถเข้ามาดูที่ศูนย์แว่นตาไอซอพติกได้ ลักษณะแป้นค่ะจะมีเป็นแป้นกลมนะคะ 2 ไซส์นั่นก็คือจะมีไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็ก ซึ่งช่างจะพิจารณาอีกทีนึงว่าตามสันจมูกลูกค้าแล้วเหมาะกับไซส์ไหน โอเค ย้ำอีกทีกรอบแว่นรุ่นนี้เหมาะสำหรับท่านที่มีลูกเล็ก หรือว่าน้องๆที่มีค่าสายตาแล้วนะคะ การแตกหักจะค่อนข้างยาก เนื่องจากมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงเลย แล้วก็ข้อดีของกรอบแว่นรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือลูกค้าสามารถทำ clip-on ได้นะคะ หรือที่เรียกว่าเป็นคลิปกันแดด สำหรับรุ่น Rim ทำได้ทุกรุ่นนะคะ แต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม โอเค การใส่และถอดเราจะมีคลิปนะคะทำแยกเอาไว้ให้อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวยังไงทางทีมงานจะแปะลิงก์ตัวที่จะใส่ clip-on นะคะ ลงในใต้ วิดีโออันนี้ เผื่อในกรณีที่ลูกค้าสนใจที่จะทำ clip-on เพิ่มเติม แล้วก็อยากรู้ว่าการใส่แว่น แบบที่มี clip-on กับการถอด clip-on เนี่ยมันยากง่ายยังไง สามารถเข้าไปพิจารณาดูได้เลย เรามาพูดในส่วนของตัวน้ำหนักตัวกรอบนะคะ รุ่นนี้ น้ำหนักของตัวกรอบแว่นค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ 13 นะคะ 13 กรัมเท่านั้น ในกรณีที่มีค่าสายตาขึ้นมาก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นกว่านี้อีกประมาณ 2-3 กรัม แต่ละรุ่นน้ำหนักอาจจะเฉลี่ยพอๆกัน หรือว่าบางรุ่นก็อาจจะเบากว่านี้นิดหน่อย หรือว่าหนักกว่านี้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับคนที่มีค่าสายตาไม่เยอะมากนะคะ เนื่องจากเขามีลักษณะของการที่เป็นเส้นลวด โอเค อาจจะรองรับค่าสายตาที่มากๆได้ไม่ดีเท่าที่ควร ในกรณีที่มีค่าสายตามาก แต่ว่าลูกค้าอยากจะใช้เป็นกรอบแว่นรุ่นนี้ลูกค้าสามารถย่อเลนให้บางลงได้นะคะ โอเค ส่วนสีจะมีทั้งหมด 2 ลักษณะด้วยกัน ก็คือจะมีสีลักษณะด้านแล้วก็สีลักษณะแบบเงานะคะ สีทั้งหมดก็จะมี 70 สีด้วยกัน โอเค ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ปกติชุดละ 54,500 บาท ตอนนี้ ราคาพิเศษชุดละ 29,500 บาทเท่านั้น ลูกค้าประหยัดไปถึง 25,000 บาทเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้หากมีคำถามอะไรเพิ่มเติม ลูกค้าสามารถโทรสอบถามที่ศูนย์แว่นตาไอซอพติกได้ตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ